สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel นะครับ วันนี้แอตโตกลับมากันอีกแล้ว จริงๆ คือเคยทำคลิปไปแล้วและลบทิ้ง เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะแบบเราพูดอาจจะไม่ได้เคลียร์อะไรก็เรื่องนึงแต่ว่าสุดท้ายก็คือแบบว่าเวลาลงไม่พอ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าเอามาคุยกันในหลาย ๆ เรื่อง และทีนี้กลายเป็นว่า แม่งมีเรื่องในวงการการ์ดนี่แหละ เต็มไปหมดเลยช่วงนี้ซึ่งแน่นอนครับว่า แอตโตเองก็ เอาวะยังไงกูมัดรวมคลิปเดียวแม่งเลยแล้วกัน เพราะว่ามันถือว่าทุกอย่างอยู่ในวงการการ์ด แล้วก็ทำเป็นคลิปนี้ขึ้นมา ก็คือรวมดราม่านะครับ เกี่ยวกับการ์ดช่วงนี้ว่ามีดราม่าหรือว่ามีอะไรบ้างที่มาเกิดขึ้นนะครับผมโอเคไปดูกัน อ่ะต้องบอกก่อนวันนี้จะมี 3 เรื่องหลักๆนะครับหลายๆคนอาจจะรู้แล้วหรืออะไรก็ตามแต่นี้เราเป็นการอัปเดตสำหรับคนที่แบบไม่ได้ตามในวงการขนาดนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับเรื่องแรกก่อนครับอันนี้จริงๆหัวเรื่องจะมาจากคุณศรีนาถนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเราเอาจากทางเพจพลทหารสมองน้อยมานะครับอันนี้เราก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยจะมีจากโพสต์ของคุณศรีนาถเนี่ยจะเห็นได้ว่าคุณศรีนาถเขาเป็นผู้วาดการ์ดใบนี้ คุณศรีนาถจะโพสต์ว่าเอ้ยใบเนี้ยเหมือนแบบจริงๆอ่ะแกไปเห็นการ์ดทางขวาก่อนทางขวาก็คือการ์ด art นี้แล้วแบบเฮ้ยใบนี้แกวาดหรือเปล่าเมื่อ20กว่าปีที่แล้วนะครับซึ่ง ทำไมชื่อคนวาดมันไม่ใช่แกนะแล้วก็แบบเอ้ยนี่ก็คือใบเก่านี่คือ OG นะครับต้องบอกก่อนว่าเอ้ยแกก็สงสัยแหละนะว่าทำไมอย่างนี้ณปัจจุบันเนี่ยการ์ดนี้เขาเรียกว่าการ์ด Summoner Master เป็นการ์ดเก่าระดับหนึ่งแล้วแหละคนเล่นก็จะผู้ใหญ่หน่อยแล้วก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มนิดนึงสำหรับตอนนี้มันจะมี format ที่เป็น format OG นะครับทางซ้ายอ่ะนี่คือ format OG ที่เป็นคุณศรีนาถวาดแต่ทางขวาเนี่ยมันจะเป็น format ใหม่ที่เรียกว่า New Era ที่เป็น format ที่เราเคยทำคลิปลงช่องด้วยนะครับ format New Era เนี่ย เป็น format หนึ่งที่ออกมาเหมือน reboot จักรวาลมันนะครับแล้วก็ art จริงๆค่อนข้างจะถูกแก้ไขต้องบอกว่าถูกแก้ไขแล้วกันโดยให้วาดใหม่หรือจะให้ AI ช่วยหรืออะไรก็ตามก็ว่ากันไป ซึ่ง คุณศรีนาถเนี่ยแกก็แบบเอ้าผมเคยวาด art นี้แต่ทำไมไม่อะไรอย่างนี้นะครับโดยที่เอาคร่าวๆเลยแล้วกันก็คือว่า จริงๆอะทาง Summoner Master เขาก็ออกมา take action แล้วแหละประมาณว่าขอโทษด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ซึ่งไปหาอ่านกันเอาเองได้แต่สำหรับตรงเนี้ยต้องบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะมันเป็นการขาย art แบบขายขาดอะนะ แล้วก็เลยไม่ได้อะไรเหมือนทุกวันนี้ก็คือมันกลายไปว่าไม่มี original by ใครอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นดราม่าที่เกิดขึ้นซึ่งทีนี้มันกลับมาย้อนถามว่าถ้าณปัจจุบันถ้ามันเกิดกับการ์ดยุคใหม่ๆนะครับ มันควรจะต้องเคารพ artwork กันมากกว่านี้ไหมอันนี้มันคือมัน20 ปีที่แล้วอะเรื่องแบบกฎหมายอะไรมันอาจจะยังไม่ครอบคลุม แต่ว่าณปัจจุบันมันมีกฎหมายด้านนี้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ก็ต้องมองกันว่า มันอะไรยังไงไหมแล้วก็ทางจริงทาง Summoner เขาที่ออกมา take action แล้วก็มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ ซึ่ง มันเราจะเห็นนะว่ามันมีปัญหาเรื่อง art กันในหลายการ์ดตอนนี้มันค่อนข้างเยอะจริงๆทาง Magic ก็เคยมีปัญหาเรื่อง art ที่เอา art ก๊อปก็ดีหรือว่า art จากแบบ AI แบบมาช่วยต้องบอกว่าเราไม่ใช้ AI gen นะอะไรอย่างนี้หรือว่าทาง Buddyfight ที่มันเคยมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าเอ้ย เนี่ยเราจะเอา AI gen มาเลยอย่างเงี้ยโอ้แม่งเป็นทุงทุงทุงซาหัวเป็นไออะไรนะ Italian Brainrot มาเลยอะไรเงี้ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งตรงเนี้ย ก็ต้องเข้าใจแหละก็เราก็เข้าใจนะบางทีเราเห็นผลงานที่เราเคยวาดไว้อะไรเงี้ยแต่ก็ทางเพจของตหะพลทหารสมองน้อยเขาก็พูดจริงแหละว่าถ้าอย่างนั้นมันควรจะมีเขียนว่า OG ของใครหน่อยไหมถึงจะให้ใครวาดใหม่ก็ได้เพราะว่ารูปแบบเนี่ยมันแบบมันก็คือก๊อปมาจากอันเก่าอัตลักษณ์มันก๊อปมาจากอันเก่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับของภาพเนาะก็ประมาณนี้ข่าวนี้สั้นๆแล้วกันเพราะว่าจริงๆข่าวนี้มันก็จบไปแล้วด้วยข่าวต่อไปนะครับผมนะมาดูตรงนี้การดราม่าต่อไปก็คือตรงนี้นะ หลายๆคนน่าจะเห็นคลิปนี้กันรอบสองรอบแล้วแหละนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นกันบ้างอ่ะเปิดมาปุ๊บนะเห็นไหมลึบจับจับจับนี่นี่เนี่ยฮะเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมโอเคนี่1 2 3นี่4 5เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมเดี๋ยว stop ให้ดูปุ๊บนะนี่กรีดปุ๊บเห็นปะมือเขาอยู่ตรงนี้ พอมือเขาอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกเลยนี่นี่จั่วจากข้างล่างครับไม่ได้จั่วจาก top deck นะเขาจั่วมันเขาดึงการ์ดจากข้างล่างออกมามายากล แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็คือเอาการ์ดจาก top deck เนี่ยมานะครับจริงๆจะมีคลิปค่อนข้างใหญ่กว่านี้จะเห็นว่าตอนเขาสับอะไรเสร็จอ่ะเขาจะพลิกดูใต้กองแป๊บหนึ่ง พอเขาพลิกดูใต้กองเสร็จปุ๊บอ่ะเขาก็เลยแบบเอ้ยใบข้างล่างได้เป็นใบดีที่เขาต้องการเขาก็เลยจั่วแล้วก็เลยดึงใบข้างล่างออกมานะครับจะเห็นเลยเราจะเห็นได้เลยว่านี่เขาดึงปุ๊บ นะครับแหม เนี่ยปุ๊บนี่เห็นไหมโอเค อ่ะต้องบอกก่อนงานแข่งอันเนี้ยหรือว่าคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยงานนี้เป็นงานแข่งการ์ดยูกินะครับยูกิโอที่ อินโดนีเซียมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่เป็นงานแข่งที่อินโดนีเซียซึ่ง ถือว่า เป็นอะไรที่ค่อนข้างเดือดพอสมควรเพราะไอวิดีโอเนี้ยที่ถูกตัดออกมาเนี่ย มันมาจาก feature match ในการแข่ง อารมณ์ feature match คือคู่ที่ถูกยกขึ้นไปแล้วมีการถ่ายทอดสดอ่ะ และอันเนี้ยมันเหมือนมีคนไป cap มาจะเห็นได้ว่ามันจะมีเนี่ยเห็นปะมันจะมียอดคนดูไลฟ์อยู่ทางขวาอยู่เลยนะครับซึ่ง ใช่ครับงามหน้าเลยเพราะอีกอย่างหนึ่งครับที่เขาบอกกันมานะว่าเป็นคนไทยครับใช่เป็นคนไทยที่ไปแข่งครับแล้วก็งามหน้าออกไลฟ์เลยซึ่งวิธีการนี้ไม่ควรนะครับไม่ควรอย่างยิ่งแล้วก็จะบอกว่าถ้าเราเห็นใครมันถือกองการ์ดขึ้นมาจั่วอย่างเงี้ย ถือกองการ์ดขึ้นมาก็จั่วเพื่อจั่วอย่างเงี้ยคิดเลยว่าแบบแม่งไม่โอเคแน่นอนเพราะว่า จริงๆอ่ะเวลาเราสับการ์ดอะไรเสร็จแล้วอ่ะเราควรให้การ์ดอ่ะวางอยู่ที่โต๊ะก็คืออย่างมากสุดก็แค่แบบดึงลากก็ค่อยลากการ์ดอ่ะไปวางที่จุดของมันที่มันควรจะวางเวลาแลกกันสับเสร็จแล้วอ่ะ มันไม่มีเหตุผลอันใดที่คุณจะเอาการ์ดไปถืออยู่บนมือณตอนนั้นเพราะว่าเอาจริงๆหลายๆการ์ดที่ อย่างแวนการ์ดก็ได้หลายๆการ์ดอย่างแวนการ์ดที่มันแบบ รู้ขนาดของฟอยล์อ่ะแค่คุณแตะๆดูอ่ะบางทีคุณยังรู้เลยว่าใบข้างล่างเป็นฟอยล์หรือมันไม่ฟอยล์เว้ย แล้วบางทีอ่ะ เอาบอกตรงๆเลยแอตโตเคยใส่ deck แล้วมันหาไม่ได้ก็คือเคยทำแกนบูสมัยก่อนแล้วมันเหมือนว่ามันหาฮิวหรือมันหาพี่เอ๊ะมันหาน่าจะหาฮิวเป็นฟอยล์ไม่ได้มั้ง แล้วแบบแค่จับดูนิดหน่อยอ่ะเรารู้เลยนะว่าไอ้ใบนั้นอ่ะ แม่งเป็นฟอยล์เว้ยคือแบบแตะๆดูอ่ะมันฟอยล์หรือมันไม่ฟอยล์มันรู้เลยนะเว้ยคือมันไม่มีเหตุอันใดที่เราควรจะยก deck ขึ้นมาถือไว้บนมือเพื่อดึงใบล่างมาวางดึงใบเพื่อจะดึงแบบจะบอกว่าดึงมาจั่วจากบนมือก่อนก็ไม่ได้คือคุณก็ค่อยหยิบมาวางทีละใบก็ได้คุณมันโปร่งใสกว่าเยอะ ถ้าสมมติเราเห็นใครทำแบบจั่วท่าเนี่ยแบบไม่ได้จั่วท่าแบบดึงจากใต้กองนะหมายถึงว่าดึงกองขึ้นมาเพื่อทำการอย่างเงี้ย เรียกจัดมาคุยก็ได้ครับอันนี้จริงๆเรียกจัดมาคุยก็ได้เป็นการ รักษาสิทธิ์ของเรานะครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ เป็นอีกดราม่าหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วกันเพราะว่ามันเป็นงานแข่งดันเป็นงานแข่งระดับแบบ เขาไปแข่งต่างประเทศอ่ะแล้วก็งามหน้าเลยเป็นคนไทยแล้วด้วยนะครับโอเค อ่ะอันสุดท้ายครับสำหรับอันนี้มาจากเพจไทยบันไดการ์ดเกมซึ่งเราขอแคปมาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่า อันสุดท้ายเดี๋ยวเป็นหน้าเว็บเพจเขาแหละเพราะว่าเดี๋ยวมันมีคอมเมนต์อะไรที่อะไรนิดหน่อย ก็ ไทยบันไดการ์ดเกมนะครับก็คือถ้าใครไม่รู้จักไทยบันไดการ์ดเกมคืออะไรก็คือตัวก็คือจริงๆเขาก็คือ Kid and Kids นั่นแหละนะครับแล้วก็เป็นของฝั่งที่ไม่ใช่การ์ดบูชิโรสเป็นของฝั่งบันไดก็จะมีครอบคลุมไปพวกดิจิมอนโปเกมอนกันดั้มแล้วก็วันพีซนะครับพวกอะไรพวกนี้ที่เป็นตระกูลบันไดแล้วก็ Battle Spirit มั้งนะถ้าจะไม่ผิดนะโดยมีประกาศออกมาเขามีงานแข่งใหญ่วันที่1วันที่2เดือน11ที่ผ่านมานี่แหละแล้วก็อยู่ในวันที่1ในวันเสาร์ที่1เนี่ยอยู่ดีก็มีประกาศโผล่ขึ้นมาว่าประกาศฉุกเฉินเกี่ยวกับสินค้าบันไดการ์ดเฟสในประเทศไทยเนื่องจากสินค้าพิเศษในห้องสต็อก สำหรับวางจำหน่ายวันที่2พฤศจิกายน68ได้ถูกโจรกรรมทำให้ไม่มีสินค้าสำหรับเตรียมไว้จำหน่ายในวันดังกล่าวนะครับก็คือวันที่1สินค้าโดนขโมยทำให้ของสินค้าวันที่2ไม่ได้ขายนะครับทางบริษัทจึงขอยกเลิกการจำหน่ายสินค้าพิเศษประจำงานบันไดการ์ดเฟสในวันที่อาทิตย์ที่2แต่สินค้าอื่นๆยังมีจำหน่ายตามปกติตอนนี้ทางเรากำลังดำเนินการตามหาผู้กระทำผิดนะครับทีนี้ก็คือพอเขาโพสต์อย่างเงี้ย เนื่องจากก่อนหน้านี้บันไดก็ทางการ์ดบันไดในประเทศไทยก็ค่อนข้างจะมีดราม่าไปแล้ว พอมีดราม่าไปแล้วเสร็จปุ๊บทีนี้ประเด็นที่เกิดขึ้นคืออันเนี้ยมันเลยเป็นดราม่าอีกอันหนึ่งพอโพสต์ประมาณนี้คนเลยค่อนข้างตั้งแง่ว่า ไม่ใช่ว่าสินค้ามันจะโผล่มาทีหลังนะแบบมา resell อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง อันนั้นน่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งก็เอาง่ายๆว่าโอเคพอมันโพสต์นี้เสร็จปุ๊บมันเลยมีคนมาตั้งแง่ก่อนนะครับแล้วก็จะมีการอัปเดตว่าอะไรที่หายไปบ้างนะครับในสินค้าหายอย่างนี้ sleeve กันดั้ม2ลายแฟ้มวันพีซ sleeve วันพีซ2ลาย playmat แล้วก็ sleeve UA มัน Union Arena นะครับทางทีมงานกำลังเดินการกับสถานที่เพื่อแจ้งความนะครับสินค้าที่เหลือนำมาขายเท่าที่มีสต็อกวันพรุ่งนี้แล้วก็นั่นแหละครับพอเขาโพสต์จริงๆเขาโพสต์มาหลายอันนะเพราะว่าเขาโพสต์อัปเดตสถานการณ์ให้เรื่อยๆนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่ามีคนตั้งแง่ในเรื่องนี้เต็มไปหมดเลยเพราะว่ามันมีดราม่าก่อนหน้านี้นั่นแหละอย่างที่บอกไปแล้วก็ลามมาถึงโพสต์สุดท้ายอันนี้เป็นโพสต์ในวันที่2เพราะ2อันนั้นโพสต์ในวันที่1หมดเลยก็จะมีการประกาศความคืบหน้านะครับกรณีเกี่ยวกับการลักทรัพย์อะไรพวกนี้อันนี้ขอข้ามไปแล้วกันซึ่งคุณไปหาอ่านเอาเองก็ได้แล้วถึงขั้นโพสต์ใบแจ้งความครับอันนี้คือใบแจ้งความลงบันทึกประจำวันอะไรนะครับเป็นใบแจ้งความไม่ใช่บันทึกประจำวันเป็นใบแจ้งความนะครับ นะทีนี้ ประเด็นคือว่า มันหายจริงๆเว้ยมันไม่ได้เป็นการที่บอกว่ามันไม่ได้หายมันหายจริงๆนะครับและสิ่งของที่หายเนี่ย มันมีจริงๆมันมีตัวเลขว่า sleeve ประมาณ300อันนะครับแล้วก็มีแฟ้ม และมีแฟ้ม หลักๆก็คือมี sleeve มีแฟ้มมี playmat นะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าไอ้ที่เหลือเท่าไหร่แต่ถ้า sleeve ประมาณ300อันในส่วนตัวแอตโตจะบอกว่า มันไม่เกินมือของคนจะยกไปได้ในรอบเดียวเท่าไหร่เอาพูดตรงๆเลยนะเพราะว่าของหมดเนี่ยถ้ามันไอแฟ้มกับ sleeve เนี่ยเราไม่รู้ไอแฟ้มกับ playmat เนี่ยเราไม่รู้จำนวนแต่ sleeve เนี่ยถ้าแค่5ลายเนี่ยรวมกัน300อันน่ะ ยกได้ เราบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยกได้เพราะแอตโตอ่ะเคยยก sleeve 200 200อันมาแล้วอ่ะเราขะขนาดได้ถามว่าพี่ sleeve 100 300 200อันหรือว่า300อันเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนใช่ไหม อ่ะพูดตรงๆนะ ถ้าอยากให้เห็นภาพเลยอ่ะมันใหญ่กว่าลังเบียร์12ขวดแค่นิดเดียวเองนะ ใหญ่กว่านั้นอ่ะใหญ่กว่านั้นอีกใหญ่กว่านั้นอีกขึ้นมาอีกอ่ะประมาณแล้วก็ จะบอกว่าประมาณแล้ว15ขวดก็ได้เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเรียงกันมาอยู่อย่างนั้นแล้ว sleeve อ่ะกล่อง sleeve ส่วนใหญ่มันจะมีอ่ะถ้าไม่ได้มีอะไรเลยก็แม่งมา sleeve เปล่าๆเลยไม่ได้มีแท่นวางถ้ามีแท่นวางหน่อยก็จะใหญ่กว่านั้นนิดหน่อยซึ่งมันไม่ได้เกินยกพูดตรงๆว่ามันไม่ได้เกินยกเพราะ sleeve แม่งเป็นซองมันเบา มันเบา100 100 100 200อันน่ะยังยกกันปกติเลยมันเบามันเบากว่าการ์ดเป็นลังอีกการ์ดเป็นลังบางชุดแม่งหนักทิบหาย นะเบาเบานะครับแล้วก็ตัวแฟ้มกับตัว playmat เอาจริงๆก็ไม่ได้หนักขนาดนั้น สำหรับแอตโตมองว่ามันเป็นอะไรที่มัน make sense ในการขโมยถามว่าทำไมพูดว่าขโมยมันเป็นการ make sense ที่มันขโมยได้เพราะว่าอย่างที่บอกคือเราเคยเห็นลังมันอยู่ว่าประมาณไหนมันเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้น แล้วก็ จะบอกว่า อันนี้มันแค่โดนเป็นลังไง ต่างประเทศอะ Magic การ์ด Magic เคยโดนขโมยทั้งพาเลท พาเลทเป็นไงพี่พาเลทมันต้องเป็นจัดสนุกสนุกแน่เลยไม่ใช่พาเลทคือ ไอ้ที่เป็นแผ่นไม้รองพื้นข้างล่างอะแล้วเป็นเอารถมาเสียบแล้วยกอะ เอารถยกมาเสียบแล้วยกไปอะไอ้แผ่นไม้นั่นนะเขาเรียกว่าพาเลทเว้ย ซึ่ง Magic เคยโดนขโมยอยู่รอบนึงมั้งที่เคยเป็นข่าวออกมาโดนขโมยยกพาเลท ก็นั่นแหละก็ทำให้แบบเอาจริงๆก็คือ ส่วนตัวแอตโตมองว่าโอเคแหละด้วยความที่ว่าเขามีปัญหามีประเด็นมาก่อนก็เลยโดนตั้งแง่ถูกป่ะแต่แบบพอเขาอัปเดตสถานการณ์แล้วอ่ะพูดตรงๆว่าเขาก็คงพูดอะไรเยอะไม่ได้เพราะว่า มันเกี่ยวกับเรื่องเสือกไปโดน PDPA อีกจะไปล่าหัวก็ทำไม่ได้ นะทีนี้ ก็ จะทำยังไงอ่ะมันจะทำยังไงก็ให้แม่งให้คือให้ตำรวจแจ้งความให้ตำรวจได้ช่วยอย่างเดียว มันจะเช็คได้ไหมคิดว่ามันไม่ยากหรอกถ้าสมมุติว่าหลังจากนี้มีของพวกนี้หลุดออกมาในตลาดโดยใครสักคนเยอะๆ แปลว่า ไอ้นั่นแหละ มีประเด็นที่สุดอันนี้สมมติตำรวจไม่ได้เจอนะแต่ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าเขารู้แล้วว่าใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งนั่นแหละเราก็ต้องแบบรอติดตามเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยนะครับว่าเป็นยังไงแต่ก็นั่นแหละครับวงการทุกวงการมีดีมีร้ายเสมอและยิ่งอะไรที่ มันเริ่มตลาดมันเริ่มแมสอะ ทุกอย่างอะ พอตลาดมันแมสทุกอย่างมันก็จะแบบเอ้ย มันก็จะมีคนดีไม่ดีอย่างเงี้ยเข้ามาเต็มตลาดไปหมดนะครับซึ่ง ก็เป็นอีกหนึ่งจุดละกันที่ แอตโตมองว่า เป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่แบบมันต้องเกิดอะเมื่อตลาดมันแมสต้องพูดอย่างนี้ นะครับนะโอเคดราม่าทั้ง3อันครับหมดแล้วนะครับก็มัดรวมเป็นคลิปเดียวไปเลยน่าจะง่ายกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันคลิปมันจะนี่ไปนะครับหวังว่า คงจะไม่มีดราม่าอย่างนี้อีกคือจริงๆมันก็มีดราม่ากันปะปายแหละดราม่าแต่มันไม่ได้ใหญ่อันนี้รู้สึกว่ามันเป็นดราม่าที่แบบใหญ่ๆที่รู้สึกออกมาว่ามันมีผลกระทบจริงๆทั้งเรื่อง artwork เพราะว่าอนาคตบ้านเราอย่างมันมีการ์ดที่เริ่มตั้งไข่กันเยอะๆอย่างทุกวันนี้ถ้าพูดไปการ์ดไทยก็ Battle of ตลิ่งชันเลยอย่างเงี้ยที่เป็นการ์ดตั้งไข่ของบ้านเราแล้วก็เรื่องของการโกงไอ้เฮียนี่คือเรื่องคลาสสิกเลยเรื่องการโกงเนี่ยนะครับคือเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับคือนั่นแหละมันก็ไม่ควรทำแล้วก็ท้ายก็เรื่องขโมยนะครับประมาณนี้ครับผมก็ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกันไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ